สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สองครับที่วัด มื้อนี้เป็นวันที่สองที่ตีกอล์ฟครับ มื้อนี้ไปสนามอยู่ทางบ้านอำเภอนะครับ สากญ้อครับ พัทยานะครับ ก็ไปตีกอล์ฟมื้อที่สองแล้วนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิตีฮอดเที่ยงฮอดพู้นล่ะครับ เที่ยงครึ่งเที่ยงพู้นล่ะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาจอดอยู่โรงแรมแล้วครับ ออกจากลานจอดมาวันเสาร์นี่หกโมงกว่า โอ้ยบ่ทันได้ลงเลยนะ ออกจากโรงแรมมาเช้าหกโมงกว่านะครับ มาฮอดนี่หกโมงประมาณสี่สิบห้านาทีได้โดยประมาณนะครับ ประมาณหกโมงสี่สิบห้านาทีครับผมก็จะพาย่างไปเบิ่งทะเลครับ อยู่ข้างโรงแรมนะครับ ตอนนี้ก็รอเจ็ดโมงสิบนาทีครับ เขานัดเจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ ก็ไปตีกอล์ฟคือเก่าแหละครับมันก็นี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์ เมื่อคืนใครอยู่ครับได้เลิกแต่เว็นนะครับ เพราะว่าเกาหลีนี่เขาบ่ให้เกินสี่ทุ่ม แต่สี่ทุ่มไปเกินไปนี่ก็คิดเป็น โอ ที ครับนะครับ เกาหลีเลยเข้าเร็วแหน่นะครับ ไปส่งงอกกิ่งแล้วก็ตีรถกลับมานอนเลยครับ ไปเบิ่งเบิ่งทะเลก่อนนะครับ มันเป็นซอยเข้ามาทางโรงแรมครับ มีบันไดของมัน มันถามว่าเป็นของโรงแรมบ่ก็น่าจะเป็นของโรงแรมครับ ถามว่ามันลงไปลึกบ่มันก็ลงไปลึกเติบอยู่ หลายชั้น นะครับ นี่ มื้อนี้ย่างเบิ่งทะเลก่อน จักหน่อยก็คือสิทันอยู่ดอกว่า สี่สิบห้าสิบแล้ว <coughs> นี่แหละครับ ถามว่าเอ้า เขาก็เฮ็ดดีอยู่ดอก อืม ก่อ แล้วก็ทำเป็นที่ปลูกต้นไม้ได้ ร่มเป็นเงาได้ บ้านคนติ นี่ครับชายทะเล เป็นชายหาดครับ ทะเลกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ครับก็ยังมีฝรั่ง ลงมาเล่นน้ำเนาะ เอาขายมาลงคือสิติดอยู่ดอกปลา นี่แหละครับ คนขับรถทัวร์ก็ได้ย่างมาเบิ่ง จั่งซี้แหน่เวลา จอด ใกล้ๆนะครับ แต่คันจอดไกลๆก็บ่ได้เบิ่งดอกครับ นี่ก็มี ขายของนะครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ริมชายทะเล เดี๋ยวก็ หมดเวลาก็ไปแล้วครับ ห้าสิบสี่แล้วครับ ไป กลับแล้วครับ ถึงถึงคือเขา ตอนลงลงไงดอกตอนขึ้นนี่ที่ <laughs> ขึ้นนี่คือสิ ลำบากอยู่เด้เมื่อยขาเด้ ครับ เขาก็เทศดีของเขาอยู่เนาะ ย่างลงมา ชายทะเลได้ จะได้ก็ฝากนั่นเด้อครับเด้อฝากยัง ฝากแง่งนะครับฝากสนับสนุนนะครับซอยดูเบิ่งคลิปให้แน่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หลายๆหม่องหลายๆบอน อาศัยพี่อาศัยน้องนะครับ อาศัย เอฟ ซี ทุกท่าน ซอยสนับสนุน ซอยเบิงซอยแง่ง โอ้ ครับจังไดก็ฝากงั้นเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ ท้ายสุดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง นะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ